สวัสดีครับวันนี้เรามาทำกลุ่มกันนะสมาชิกยังมากันไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวเรามารู้จักคนที่มากันบ้างแล้วดีกว่าว่ามีใครกันบ้าง <laughs> นะฮะ เอา ท่านแรกก่อนใครเอ่ย
สุวรรณาชัยบำรุงค่ะ เปลี่ยนมาสองปีแล้ว
สุวรรณา เปลี่ยนมาสองปีแล้วนะฮะ เนาะ
เอาใจแม่ค่ะ
ตั้งแต่แม่คุณแม่วันนี้มาเป็นครั้งที่เท่าไหร่ฮะ
ครั้งที่สองค่ะ
ครั้งที่สองแล้วนะครับเดี๋ยวอีกท่านหนึ่งก็มาแล้วเพราะอันนี้มาท่านแรกเลยคุณอะไรเอ่ย
ผมร้อยตำรวจโททวีศักดิ์ครับ
ครับ
เปลี่ยนไตมา เจ็ด แปดปีแล้วครับผม
เจ็ดแปดปีแล้วนะฮะ
ครับผม
นี่วันนี้ขยันเลยมาท่านแรก <laughs> มารอเพื่อนนะครับ
ไม่ได้ครั้งแรกครับเคยมาแล้วแต่ทีนี้เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ก็เลยหายไป
อ๋อเนี่ยแต่วันนี้มาเป็นเป็นคนแรกของกลุ่ม <laughs> ครับ
เป็นคนแรกของกลุ่มครับผมครับขอบคุณครับ
อีกท่านหนึ่ง
สวัสดีครับชื่อสุริยาครับก็เพิ่งเพิ่งเปลี่ยนไปอ่าวันที่ยี่สิบสองเดือนที่แล้วนี่ครับ ก็มาครั้งนี้ครั้งที่สองครับ
ครั้งที่สองแล้วนะครับครั้งที่สองแล้ว
ครับ
วันนี้สมาชิกโต๊ะยังว่างๆอยู่เยอะเลย <laughs> นะครับหลายคนบอกรถติดนะฮะ เปลี่ยนได้รับไตกับคุณแม่เหรอครับ
ค่ะ
แล้วแล้วคุณแม่พอได้รับไตแล้วเป็นไงบ้างครับ
สบายดีค่ะ แข็งแรงเยอะค่ะ
แข็งแรงเยอะแต่บางคนกลัวเนาะกลัวว่าจะให้ไตไปแล้วเดี๋ยวทำงานไม่ได้นู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยแต่คุณแม่ไม่เป็นอะไรเลย
ไม่เป็นไรค่ะ
แม่แม่อายุเท่าไหร่นะช่วงนี้
ตอนนี้ค่ะคุณแม่อายุประมาณสี่สิบกว่าแล้วค่ะ
อืมอืม เปลี่ยนมาสองปีแล้วเป็นไงบ้างครับอาหารการกินก็เลยคงเป็นยัง
ก็ต้องมาระวังเหมือนเดิมค่ะ
โอ้
เป็นยังรับราชการอยู่ป่ะฮะ ยังทำงานได้แข็งแรงเหมือนเดิม
ครับผม ก็แข็งแรงก็มีอาการบ้างนิดหน่อยครับ <laughs> บางครั้งครับ
เปลี่ยนมาสองปีแล้วฮะ
ตั้งแต่ปีห้าสองครับผม
โอ้ห้าสองเจ็ดแปดปีแล้วเนาะ
ก็ก็ประมาณเจ็ดแปดปีแล้ว
ครับ แล้วแล้วก่อนเปลี่ยนเป็นไงบ้างครับก่อนเปลี่ยน
ตอนเปลี่ยนมีปัญหานิดหน่อยครับพอดีมันพลาดนิดหนึ่ง นอนโรงพยาบาลเกือบสี่เดือนครับ
อ๋อ
ลูกสาวผมเป็นคนให้ไต
เหรอครับ
แต่ก็ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยมันติดเชื้อหรือไง
ครั้งแรกติดเชื้อใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วก่อนก่อนที่จะเปลี่ยนไตนี่ฟอกไตป่ะฮะ
ฟอกครับฟอกสิบกว่าปีครับ
ฟอกกับเปลี่ยนนี่อะไรดีกว่ากัน
ก็ต้อง เปลี่ยนดีกว่า <laughs> ทำให้ชีวิตดีขึ้น
อืม
อะไรอะไรก็ดีขึ้นดีขึ้นหมดนะครับ
ครับ
สุขภาพก็แข็งแรงขึ้น แล้วก็ การเป็นอยู่ก็รู้สึกว่าดีขึ้นเยอะครับ ตายแล้วเกิดใหม่นะครับ
โอ้อย่างนั้นเลยใช่ไหม
ครับผมมันหน้ามือเป็นหลังมือ
รู้สึกว่าไตแล้ว ครับ
ทุกอย่างดีขึ้นหมดดีขึ้นทุกอย่าง ทั้งหน้าที่การงานทั้ง สภาพครอบครัวด้วย
กลับมาทำงานใช้ชีวิตได้อย่างปกติเหมือนเดิมเลย
ปกติเหมือนเดิมทำงานปกติ
ครับ
ทำงานได้เหมือนเดิมครับผมก็ขอบอกทุกๆคน
อืม <laughs>
<laughs> ก็อย่าประมาทครับได้ชีวิตใหม่แล้วก็ขอให้รักษาสุขภาพ <laughs> ถ้าประมาทถ้าพลาดแล้วก็โอกาสที่จะเป็นเหมือนเดิมก็มีเยอะครับผม
อืม
ขอให้ทุกคนใส่ใจเรื่องสุขภาพด้วยครับ
ครับ แล้วแล้วน้องนะฮะเปลี่ยนมาเท่าไหร่แล้วฮะ
ก็เพิ่งออกโรงพยาบาลวันที่หนึ่งเดือนนี้ครับ
โอ้เพิ่งได้รับเปลี่ยนกันเปลี่ยนไตเลย
ใช่ครับ
ได้ไตจากใครฮะ
ไตบริจาคครับ
โชคดีเนอะธรรมดาไตบริจาครอนานไหมฮะ
รอสองปีครับ
รอสองปี ครับแล้วก่อนเปลี่ยนเป็นไงบ้างฮะ
ก็ก่อนเปลี่ยนก็โดยผมฟอกเลือดมาประมาณสองปี ในสองปีนี้ก็รู้สึกว่ายังยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากก็คือแต่ว่าสิ่งที่เสียไปก็คืออย่างที่รู้กันคือเวลานะครับครั้งละสี่ชั่วโมงสี่ชั่วโมงแล้วสี่ชั่วโมงนี้เราไปทำอะไรได้หลายอย่าง
อืม
ถ้าเราเปรียบเทียบกับกับเวลาที่เราเสียไป
ครับ
นั้นผมมองว่ายังเป็นเป็นเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็โชคดีที่เราไม่ได้เสียเวลาตรงนั้นไปเพียงแต่ว่าสิ่งที่เราต้องปรับก็คือลักษณะการใช้ชีวิตนี่มันต้องเปลี่ยนไปเลย ทั้งอาหารการกินทั้งการปฏิบัติตัว นะครับยังไงก็ก็คือก็ถือว่าเปลี่ยนได้ดีดีกว่าแน่แน่ๆฮะ
อืม ครับ
ครับ
แล้วตอนนี้ยังทำงานอยู่ใช่ไหมฮะ
ทำงานครับทำงาน ก็แต่แต่ช่วงนี้ยังยังไม่ได้ทำงานก็หยุดหยุดพักร่างกายก่อน
อืม
ครับน่าจะทำงานได้ ต้นเดือนหน้านะครับ
แล้วแล้วทราบยังไงฮะว่าตัวเองเป็นโรคไตล่ะ
ทราบยังไงก็คือตอนนั้นมีอาการเพลียเหนื่อยเพลียก็หมอให้ไปเจาะเลือดตรวจก็เจอว่าเป็นโรคไต
อืม
สาเหตุน่าจะมาจากนิ่วครับมีนิ่วในไต แล้วก็ผ่าตัดไตข้างซ้ายออกไปแล้ว นิ่วนิ่วอยู่ไตข้างซ้ายแล้วตัดไตออกไปเลยครับ
อ๋อครับ อันนี้ไม่รู้ใครบริจาคมาเนอะ
ครับ
<laughs> ครับแต่อันนี้รู้เลยว่าคุณคุณแม่แล้วคุณคุณแม่นึกนึกยังไงฮะถึงคิดว่าโอ้ต้องเอาไตให้ลูกดีกว่าอย่างเงี้ย
เขาไม่คิดเลยเขาบอกว่าเออยังไงก็ลูกอยู่แล้วเพราะว่าลูกต้องดูแลแม่อย่างนี้เขาก็เลยบริจาคให้ค่ะ เพราะว่าลูกต้องปลอดภัย อย่างนี้เขาก็เลยบริจาคให้ค่ะแต่แรกแต่แรกพี่ชายว่าจะให้แม่บอกว่าอย่าเลยยังทำงานอยู่ยัง นี่อยู่ แม่เลยบริจาคให้ค่ะ
โชคดีมีคนแย่งให้ไตเนี่ยทั้งทั้งครอบครัวแย่งกันให้
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบห้าค่ะ
โอ้ยังเด็กลูกสาวผมสามสิบกว่า
อ๋อตอนที่บริจาคสามสิบกว่า
มาตอนบริจาครู้สึกยี่สิบกว่าแหละจบ จบมหาลัยเลย
อ๋อลูกตัดสินใจให้เลยนะฮะ
ลูกตัดสินใจให้พ่อสงสารพ่อคือกลับไปแบบ ทำงานก็
เหนื่อยไหมครับพี่
มันไม่มีกระดิ่งคือคิดจะลาออกตลอดเวลา แต่เพื่อนก็ห้ามไว้ก็บอกอยู่ไปอย่างนี้แหละเรื่อยๆแต่เราก็เหมือนกับเอาเปรียบเขาอย่างนี้
อ๋อ อืมครับ แล้วพอ
ทีนี้ลูกสาวลูกสาวมาเห็นแล้วว่าสงสารพ่อบางทีก็เป็นลมนะฮะ มันมีเอาน้ำออกเยอะก็ต้องเป็นตะคริวเป็นอะไร
เนอะเหนื่อยเหนื่อย
เหนื่อยเป็นลม
ครับ
กลับไปต้องนอนอย่างเดียวผอมดำ ลูกสาวเห็นสภาพแล้วพ่อไปเปลี่ยนไหมบอกจะให้ เราก็บอกว่า <laughs> คิดใหม่ได้นะพูดผิดแล้ว
ไม่อยากไม่อยากได้ของลูกเลยฮะตอนแรก
คือไม่ใช่เดี๋ยวเอาไปแล้วมันเห็นหลายๆคนว่าเอาไปแล้วบางทีมีปัญหาแล้วทวงคืนมันเอาคืนไม่ได้แล้วอย่างนี้ก็จะมาเรียกร้องเอาโน่นเอานี่อะไรเหมือนเดี๋ยวว่าคนอื่นจะมองว่าเหมือนบังคับเอากลับลูกอะไรทำนองเนี้ย
อืม ครับ ฮะ แต่เรา
ก็เคยก็เคยมารับลงชื่อไว้รับบริจาคเหมือนกันนะครับ
ครับ
ก็เรียกประมาณสามหรือสี่ครั้งผมไม่แน่ใจ
ฮะ
เคยเรียกแต่มาทุกครั้ง ก็ ส่วนมากคนให้จะมีติดเชื้ออะไรพวกนี้
ครับ
ผมก็เลยไม่รับ เรียกมาประมาณสามสี่ครั้งแล้วครับที่โรงพยาบาล
อืม พอพอพอเรียกมาแล้ว
เรียกมาแล้วบางทีก็ไม่แมทกันด้วยที่ดึกดึกดื่นดื่นที่สองที่สามก็ต้องมา
อืม
สี่ครั้งที่มา
ใช่อย่างเงี้ยถือว่าโชคดีเนาะสองปีปุ๊บได้เลยอย่างเงี้ย
ผมสิบกว่าปี
ฮะสวัสดีครับ <laughs> เพิ่งมาใหม่นะฮะ ของพี่นี่ ชื่ออะไรครับ
บริจาควัชระ
วัชคุณวัชระนะฮะ
บริจาคให้แฟน
อ๋อเป็นผู้บริจาคเนี่ย
ดีครับ
ได้บุญมากเลยนะฮะกลัวไหมครับตอนบริจาค
ไม่ละครับ ปกติ
แล้วพอเปลี่ยนแล้วเป็นไงบ้างครับ
ก็
พอบริจาคไปแล้วเนอะหายหรือไปเหลือข้างหนึ่ง
เหนื่อย ก็เหนื่อยกว่าเหนื่อยกว่าเดิมนิดหน่อย
แต่ก็ใช้ชีวิตอย่างเดิมเลย
อย่างเดิมเขาก็ให้ควบคุมน้ำหนักแต่มันก็อ้วนขึ้นเรื่อย
<laughs>
สงสัยจะไม่ได้ทำงานหนักเลยอ้วนนะ
อืม
ครับ
ทำงานเยอะก็ทานเยอะ
ทำงานเยอะทันเยอะ
ธรรมดาของธรรมชาติใช้กำลัง
เวลาของพี่นี่เปลี่ยนมาสิบปีแล้วเนี่ยวิธีการดำเนินชีวิตเนี่ยที่ทำให้เราดูแล
เปลี่ยนเจ็ด น่าจะเจ็ดแปดปีประมาณนี้ไม่ถึงสิบปี
เจ็ดแปดปี ดูแลตัวเองยังไงอะครับ
ก็ ทานอาหารก็ระมัดระวัง ควบคุมตามที่หมอแนะนำนะครับผม แล้วก็มีการออกกำลังกาย
อืม
เล็กน้อยๆคือไม่หักโหมเกินไป
อ่า
อย่างอย่างของสดพวกนี้ส่วนของสดผักสดนี้ไม่กินเลยใช่ไหมครับ
ก็มีบ้างครับผมก็มีก็มีเรามีบ้างสลับกันไป
มีบ้างนะ
<laughs> ส่วนมากผมจะเน้นปลา
ครับของของบางอย่างอย่างผลไม้บางอย่างก็ทานไม่ได้เนาะเป็นข้อห้ามอย่างเช่น
ครับ
ครับ
ผลไม้ที่มันมีห้าแฉกเนี่ยมาเฟืองเงี้ย
อ่า
เขาก็บอกว่าหมอก็บอกว่าไม่ควรรับประทาน
ครับ
ผลไม้ประเภทนี้เอ้ยวันนั้นเขากลุ่มมา มาฟังอาจารย์ป่ะ
ใช่ค่ะ
นะเนี่ยต้องถามคนที่มา มีประโยชน์เยอะเลยนะครับเพราะฉะนั้น
เคยติดเชื้อมั้งวะเปลี่ยนหลายปีแล้ว
ผมติดตั้งแต่ครั้งแรกเลยครับที่ไปผ่านอนโรงพยาบาล สามเดือนขาดอีกอาทิตย์หนึ่งครบสี่เดือนนะครับ
อืมคือใหม่
ต้องขอหมอกลับบ้านขอกลับบ้านบ้านสองครั้ง คิดถึงบ้านหมอให้กลับมาใหม่มานอนใหม่ ติดเชื้อพอจะออกมันจะมี
แล้วก็ไม่เคยติดอีกเลย
แต่ออกไปยังไม่เคยเลย
อ๋อ
แน่นอน
แสดงว่าดูแลตัวเองค่อนข้างดีมาก
คือยังไม่เคยเข้าเลยแต่เจาะไตเคยเจาะ แต่มานอนยังไม่เคยจนถึงณปัจจุบันนี้นะครับ
อืม
เพราะผมมันมีปัญหาตรงที่ว่าหมอคุณหมอยิ่งยศยิ่งยศ ตอนผ่า มาเล่าให้ผมฟังแต่หมอผ่าตัดไม่เคยมาไม่เคยเล่าแล้วผมก็ไม่ทราบด้วยเพิ่งจะทราบจากอาจารย์ยิ่งยศ อาจารย์ยิ่งยศเขาบอกว่าเป็นผู้สังเกตการเวลาผ่าผมสายก็อยู่ห้องผมก็อยู่ห้องติดติดกัน
อืม
เห็นบอกว่ามันมันพลาดนิดหนึ่งบอกว่าไปโดนอะไรทำให้ท่อท่อไตผมมันสั้นลง
อ่า
ทีนี้มันลังมาเย็บใหม่ พอเย็บใหม่นี่มันมันมันก็สั้นมันก็ดึงมันลังอ่ะเหมือนกับแบบว่ามันมันรั่ว
ฮะ
พอมันรั่วก็เกิดอักเสบข้างใน ก็รักษากันไปก็ดึง ดึงแทบทุกวัน <laughs> จนเจาะแล้วเจาะเอาสายยางดึงน้ำน้ำอะไรน้ำเหลืองอะไร
ฮะ
ที่ปัสสาวะมันรั่วก็เกิดเกิดการติดเชื้อเลย นานเลยปกติแล้วคนอาทิตย์เดียว
รั่วใน รั่วอยู่ในช่องท้อง
อยู่ช่องท้อง ตรงนี้รอยพุนหมดเลยไปดูไปเจาะออก ประจำก็ทนมาก็ถือว่าช่างไม่มีใครอยากให้ทำพลาดอะไรแต่แต่ที่ทราบทราบจากคุณหมอยิ่งยศครับเขาเล่าให้ฟังคุณคุณรู้อะไรไหมที่คุณติดเชื้ออะไร
อืม อืมครับ
ตอนนั้นหมออ่อนตอนนี้ย้ายไปอยู่ที่ภูเก็ตด้วยนะ อ่อนชุมมาด้วยเลย
ครับ
แต่ก็ดีติดครั้งเดียวแล้วก็ไม่เคยติดอีกแล้ว
ใช่
แล้วก็ไม่ติดอีกเลย
<laughs> ครับ
แต่แต่ดียังดีคุณหมอยิ่งยศยังคอยเป็นห่วงคอยบอกเขาก็กลัวผมไงผมก็เศร้ามันเป็นเพราะอะไรไตก็ไตสดๆไตจากลูกสาวแล้วทำไมมันถึง
ถือว่าเยี่ยม
อืม
ติดเชื้อ เราก็ระวังเต็มที่รู้สึกพยาบาลเฝ้าผม
ครับ
พิเศษรู้สึกอาทิตย์หนึ่งไม่ได้ไปไหนเฝ้าสองคนเลยพยาบาลเฝ้าตลอด
ถือว่าอยู่โรงพยาบาลนานที่สุดนะ <laughs> หลายเดือน
ครับ
เกือบสี่เดือนนะครับผมเกือบสี่เดือนต้องผมต้องกลับพอหมอกลับสองครั้ง
ใช่อยู่นานที่สุด เออ
อ่า
กลับกลับไปนอนคืนหนึ่งตอนเช้าต้องรีบกลับมาโรงพยาบาล
คิดถึงบ้าน
แต่นี่ไม่ได้เล่าให้ใครฟังนะคุณหมออ่อนอนุญาต
แล้ว
เป็นกรณีพิเศษ
แล้วอย่างหนึ่งที่น่าสนใจนะเพราะว่าปกติเนี่ย คนมักจะกลัวที่จะให้ไตอะแล้วพี่ตอนที่ให้กลัวไหมฮะ
ไม่กลัวหรอกครับไม่นึกกลัวอะไรเลย ขนาดแต่ก่อนเนี่ยนะเจาะเลือดอะไรนี่ ไม่เคยเลยนะไม่เคยทำอะไรเลยร่างกายเข็มยาแทบจะไม่ได้ฉีดเลยเนาะเป็นคนกลัวเข็มกลัวอะไรหมดทุกอย่าง
อืม
เราบอกว่าลองเจาะแล้วลองดู ดูแล้วก็เจาะดูเลยดูก็เจาะเลยแล้วก็จะหายไปเอง
ความกลัวก็จะหายไป
ใช่ตอนนี้ดูเลยเนี่ยก็จะเจาะเนี่ยดูแบบดูตั้งใจดูอ่ะ
บริจาคให้ใครครับ
ไอ้แฟน
ให้แฟนนะฮะ แต่เราเข้ากันได้ด้วยใช่ไหมฮะ
ก็เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะหมอว่าเพราะเลือดผมกรุ๊ปโอไง
โอ้ อืม
แฟนกรุ๊ปบีแต่กรุ๊ปโอมันก็ให้ได้ทุกกรุ๊ปนะ
โทษโทษนะครับมันมีให้ให้เอ่อให้แฟนมากี่ปีกี่ครั้ง
ให้เข้าปีที่สามแล้วทีนี้
อ๋อคือไม่มีปัญหาอะไรเลยใช่ไหม
ไม่มีแต่ก็ก็ติดเชื้อบ่อย แต่ร่างกายแบบ ถ้าเป็นไข้หวัดอะไรเงี้ยก็จะติดเชื้อ เชื้อก็มาโรงพยาบาลที่นี่แหละ
ได้ฉีดไหมครับฉีด
นะ
รับวัคซีนไข้หวัดใหญ่ได้ฉีดไหม
ฉีดอยู่ครับ
ฉีดฉีดทุกปีนะ
ฉีด
อ๋อผมจะฉีดที่โรงพยาบาลนี่ประมาณช่วงเดือนเมษา
พอเขามีให้ฉีดก็ เข้าฉีดให้เขาเลย
อยู่ชั้นสองนะ ก็ฉีดประจำรู้สึกฉีดฟรีด้วย ก็ฉีดทุกปีทุกปีป้องกันไว้
เพราะตามบ้านเนี่ยเขามาตามที่แจ้งทางบ้านแล้วก็
อืม
ให้ไปฉีดวัคซีนเราบอกว่าไม่ได้ฉีดแล้วต้องให้ทางโรงพยาบาลนี้กำหนดมาไง เพราะมันจะซ้ำซ้อนกันนะ เพราะฉีดจากนี่แล้ว
แต่แฟนที่ว่าติดเชื้อปกติถอดใส่แมส
ติดเชื้อเหรอ
ครับ
มันก็มา
อยู่บ้านไปตลาดขึ้นรถ
อยู่บ้านเนี่ยบางทีก็เป็น
ที่ชุมชน
ทั้งบ้านเป็นไข้หวัดอ่ะ
อ๋อติด
บางทีก็จะพากันเป็น
ติดที่บ้านกัน
เป็นปุ๊บแกก็ อาจจะไปถึงไต
อืม
อาจจะเป็น
แล้วเคยเคยนอนโรงพยาบาลไหม
หมามานอนที่นี่ห้าวันแล้วยังไปให้ยา ฆ่าเชื้ออยู่ที่สระบุรีสิบสี่วัน
อืม
ยาฆ่าเชื้อให้หลายวัน
อืม
เบ็ดเสร็จยี่สิบวันนะยาที
ก็ถ้าเป็นหวัดก็ให้ระวังใส่แมส